เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก โดยพระมหาอุเทน ปัญญาปริทัต มัตตาสุขะ ปริจจาคา ปัสเสเจ วิปุลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังทีโร สัมปัสสังวิปุลังสุขัง หากมองเห็นความสุขไพบูลย์ เพราะสละความสุขพอประมาณ ปราชญ์มองเห็นความสุขไพบูลย์ ก็ควรสละความสุขพอประมาณนั้นเสีย หากเห็นสุขกว้างใหญ่ไพบูลย์ยิ่ง เป็นสุขจริงกว่าสุขใดอยู่ในหล้า สุขเพียงพอประมาณผ่านเข้ามา มองเห็นว่าเล็กน้อยควรปล่อยไป สุขแม้เพียงเล็กน้อยปล่อยไปเถิด เพราะไม่เกิดคุณค่าในคราไหน ยอมสละเริดร้างเหินห่างไกล ควรยึดไว้แต่สุขยิ่งที่จริงเทียว แขกมาเคาะประตูเยี่ยม เราผู้เป็นเจ้าของบ้านทราบว่า แขกคนนั้นอัธยาศัยทราม ก็ไม่อยากเปิดประตูต้อนรับ แต่หากทราบว่า แขกคนนั้นอัธยาศัยงาม ก็อยากเปิดประตูต้อนรับ เช่นเดียวกัน เราไม่ยินดีเปิดประตูต้อนรับแขก คือความทุกข์ ยินดีเปิดประตูต้อนรับเฉพาะแขก คือความสุข ความสุขแม้จะน้อยหรือมาก ทุกคนไม่ปฏิเสธ ทว่าเรื่องความสุขนี้ก็น่าพิจารณา เราไม่ควรเปิดประตูต้อนรับความสุขทุกอย่าง มิฉะนั้นจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ เช่น ความสุขบนความทุกข์ความเดือดร้อนของคนอื่น ความสุขเกิดจากการเบียดเบียนคนอื่น ทำนองทำนาบนหลังคน ความสุขอย่างนี้ต้องปฏิเสธ ยิ่งกว่านั้น หากทราบว่าความสุขส่วนตนเล็กน้อย เมื่อเทียบกับความสุขของคนส่วนมาก ทำนองประโยชน์ส่วนตนน้อย เมื่อเทียบกับประโยชน์ส่วนรวมมาก อดคนหนึ่งเพื่อคนมากมายอิ่ม ก็สมควรสละความสุขเพียงเล็กน้อยนั้นเสีย คนที่เห็นแก่ความสุขส่วนตนเล็กๆน้อยๆ คือคนใจแคบ คนที่สละความสุขส่วนตนเล็กๆน้อยๆ เพราะเห็นแก่ความสุขส่วนรวมมาก คือคนใจกว้าง ความจริง ความยิ่งใหญ่มิได้เริ่มต้นจากภายนอก หากแต่เริ่มต้นจากภายใน คือใจกว้าง ประวัติศาสตร์บอกเราว่า คนยิ่งใหญ่มิใช่คนใจแคบ เห็นแก่ความสุขส่วนตนเล็กๆน้อยๆเลย ล้วนแต่สละทั้งสิ้น